มีการนะคะให้ทุกคนค่ะได้ไปเลือกตั้งกันด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเอกสารนะคะที่คุณจะต้องนำไปนะคะสำหรับการเลือกตั้งปีห้าสี่นะคะห้ามลืมเลยสำหรับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะใช้บัตรประชาชนนะคะหรือสำหรับใครที่มีบัตรเหลืองหรือว่าจะเป็นบัตรสีชมพู มีลูกนะคะติดอยู่ในนั้นก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ออกเสียงได้ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะออร์แกนค่ะมาแล้วนะคะกับศิลปินจากทางแกรมมี่นะคะที่จะมาร่วมเดินทัวร์นะคะรณรงค์ประชาสัมพันธ์พิเศษนะคะให้ทุกคนค่ะได้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะคะสำหรับวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะคะสำหรับการเลือกตั้งนะคะตอนนี้ค่ะมาพร้อมกับนะคะศิลปินจากทางแกรมมี่นะคะไม่ว่าจะเป็นไอซ์ ศรัณยูค่ะเตชินค่ะแล้วก็ดิวเดอะสตาร์นั่นเองนะคะวันนี้ทั้งสามท่านนี้จะมาร่วมพูดคุยค่ะและเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมตั้งแต่แปดนาฬิกาไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกันไปด้วยนะคะสำหรับนิสิตนักศึกษาทุกๆคนนะคะที่กำลังศึกษาอยู่นะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตแห่งนี้อย่าลืมนะคะวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะคะถือได้ว่า เป็นบทบาทแล้วก็หน้าที่นะคะของคนไทยทุกคนค่ะที่จะไปร่วมใช้สิทธิ์ออกเสียงหาเลือกคนดีเข้าสภานะคะอย่านอนหลับทับสิทธิ์อย่างเด็ดขาดนะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณนอนหลับทับสิทธิ์เนี่ยถือได้ว่าคุณสละสิทธิ์ดีๆแบบนี้ให้สำหรับบุคคลอื่นใช้สิทธิ์แทนคุณนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะน้องๆทุกคนนะคะที่อยู่ที่มราชภัฏสวนดุสิตแห่งนี้นะคะก็จะได้เจอเจอนะคะพบกับศิลปินนะคะจากทางแกรมมี่ด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นไอซ์ ศรัณยูเตชินและดิวเดอะสตาร์นะคะวันนี้ก็มาร่วมรณรงค์นะคะประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการเลือกตั้งนะคะที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นั่นก็คือวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะคะเข้าคูหานะคะการ